น้ำนี่น้ำชาเขียว
จากกันเพื่อรู้ความจริง ไม่มีแล้วใคร
ไอ้ไม่เห็นว่าเขาจะไป
ที่จะรักฉันและจริงใจ เทียบเท่าเธอได้เลยคงไม่มี กลับมาเพื่อทวงคำสัญญา
เขาจะซื้อบัตรแบบ
จากคนคนหนึ่งซึ่งเคยรักกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน เธอไม่มีวันทอดทิ้งให้ฉันเดียวดาย อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด
วันเดียว
พูดจากส่วนลึกสุดใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักยิ่งรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ
อืม มีอยู่วันให้วันเดียว
อดีตที่ฉันเคยทำให้เธอช้ำใจ
วันศุกร์ก็เรียน ก็ไม่เหมือนหนูไงเหมือนอาจารย์ไง
ขอโทษเถิดนะเธอยังไม่
อาจารย์อยู่แขก ไม่รู้อ่ะ
สายเกินไปโปรดอภัยให้กัน กลับมาเพื่อทวงคำสัญญา
รักแบงค์ทางนี้บางอย่างที่
จากคนคนหนึ่งซึ่งเคยรักกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน เธอไม่มีวันทอดทิ้งให้ฉันเดียวดาย
แม่เขาไปตามเดียว
อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากส่วนลึกสุดใจ
เมื่อวานเขาว่าอะไรนะ
อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักยังรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน
อะไร
รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ
เดี๋ยวมาหาแม่เราก็บอกลูก
แต่เธอขาดเธอไปฉันไม่เหลือใครอีกแล้ว เฝ้ารอจนป่านนี้ยังไม่มีเลยวี่แวว หรือว่าเธอมีใครแล้วจึง ไม่ห่วง ไม่เหลือเยื่อใยอีกแล้ว
เออ
อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากส่วนลึกสุดใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักยิ่งรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ
ตอนเย็นลูกก็โทรหาแม่
แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน
5 โมงแล้ว
รู้หรือไม่ว่าฉันยังรักเธอ
ลูกไม่โทรอะไร